สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ จริงๆ คลิปนี้เนี่ยอัดไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณ 2 วันแรกตั้งแต่ re-rank มาเลยแล้วครับ จริงๆเนี่ยผมตัดสินใจว่าจะไม่ได้ลงหรอกครับ แต่ว่าพักหลังๆมาเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยว่าผมมีเวลาอัดคลิปน้อยมากนะครับ ผมก็เลยเป็นว่าโอเค คลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เก็บไว้ในไฟล์ ผมก็เลยรู้สึกว่างั้นเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเราเจอน้องไซซีหรือว่าน้องพีนั่นเองนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มาเล่นเกมหรือว่าอัดคลิปเท่าไหร่แต่ก็ฝีมือไม่ drop หรอกเชื่อใจกันสินะครับเพราะจะ <laughs> เชื่อใจได้นะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงขอให้มันลงตัวก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมานัวเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็บวกกับกลับมา stream ด้วยนะขอให้มันลงตัวก่อนสัญญาเลยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปนี้กันก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยจุ๊บๆ 24 Pay รับเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัย 100% และนี่โปรสำหรับชาว ROV โคตรคุ้มถูกมากๆ แนะนำกันไปเติมเยอะๆเลยนะครับ 24 Pay เท่านั้น และใครกำลังมองหา ROV คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ
อยู่โดน
Let's go Let's go
นะเว้ยคือมันจะตัดแต้มอ่ะ
แม่พี่ตีได้คลิปนะ ตีได้คลิป
พี่ตีได้คลิปมีนั่งเมมละเมมละ
พี่ตีได้คลิป
ทัศนะ เออปิดไม่ดีกว่า
พี่ตีได้คลิป <laughs> เฮ้ย โอ้โห น้องพี่ เป็นงงเป็นงานอยู่วะ น้องๆขอแบบแน่นๆนะ
Those with poor skills
ขอแบบตรงๆ
will never win.
หากัน มาครับ เราก็จะเม้มๆกันหน่อยนะครับ ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยก็จะโหดๆหน่อยนะครับนะเกม นี้แบบแต่ละคนก็จะโหดๆกันหน่อย เจอตรงๆเลยนะ ก็วันนี้ก็น่าประมาณ
Only the weak trample in herds.
ช่วงต้นซีแบบสยองขวัญนะครับ ต้องเม้มกันทุกเกมนะ อันนี้ตามนั้นเลยโดนเฮ้ยผมมันตันก่อนมาต้นไม้ ไม่เงย โดนไปกัน เมมนะ จะไปน้องพี่
I've mastered my power.
ทีมเราก็
Some are just at the mercy.
ผมว่าดับตัวมาสวยอยู่นะจริงๆทุกตำแหน่งเลย จริงๆป่าก็ไม่ได้แย่นะแพนด้าป่า ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ อย่างเกมนี้เนี่ยก็เอามาคอมกับกบได้ แล้วคือกบเป็นส้มนะครับ ถ้าใครตามหากบเป็นส้มอันดับหนึ่งแบบตั้งแต่หั ว
I play by the rules during the match, but when caring about justice,
เขาเรียกว่าไงนะ ต้นซี ซั่นยันจบซีซั่นก็คือคนนี้แหละครับ
I play off book.
นะกบคนนี้นะ อันดับหนึ่งแบบลากยาวตั้งแต่ต้นยันจบอะนะ <laughs> ไม่มีใครแต้มเท่านะครับสำหรับกบส้มคนนี้ของเรานะ บอกเลยว่าชงเชิงๆเนี่ยมีให้เห็นเยอะแยะนะครับ เนี่ยก็ถ้าใครอยากไปเล่นตามในการเก็บเฮ้ยเอาเฮ้ยน้องพี่เพิ่งชม มันมีกันบ้างนะมันมีพลาดกันบ้างนะครับ กับไอฮีโร่ที่มันแบบ movement สูงๆเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับ เนี่ย ดูดิ แม้กระทั่งไอคีล่าที่อยู่ในแบบ อยู่ใน ulti ของมันอะยังรอได้ครับการะยงการะยะนี่คือมาแบบเป๊ะอะ ก็จะมีพลาดบ้าง หรือเนี่ยมันไม่มีใครไม่พลาดหรอกนะครับ โดนเซตหยอดสู่ต่อ ไออันเลน เฮ้ย มันตัวอะไรเนี่ย สวนไป ไอ้นี่มาฉลาม โอ้โหเกือบ ฮะกิ้งไปอย่างนี้รอดไหมอุ้ยยังรอดอยู่เหรอ โอ้โห คือเป็นจังหวะกิ้งเป๊ะกับคีล่ามาพอดี เกือบสยอง แต่ไม่ทันวะทันปะไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมแก้ให้ตัวเนี้ยรั้ว หยิบตัวเลนมาแก้มวยนี่คือแบบต้องเม้มหน่อยนะ ตัวเลนไม่ได้แก้มวย 100% นะครับ ตัวเลนแก้มวยเฉพาะ อยู่ที่ชงอยู่ที่เชิง นะครับ <laughs> จริงๆนะนี่คือผมไม่ได้พูดกวนหรือผมไม่ได้แบบพูดเล่นนะครับ การที่หยิบตัวเลนมาเล่นกับมวยเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ย คนเล่นตัวเลนจะต้องใช้ skill 2ตัวเลนเป็นไหม แล้วมันถึงจะไหวชิวกับมวยนะ อยู่ที่จังหวะ ของตัวเลนนะครับ <laughs> ดีนะเช็คไปก่อน
Lions
เฮ้ย
are not vegetarians.
ตู้เลนมาป้วนเปี้ยนเพื่อนเราเยอะจังวะ ลาวิวยิงกันตีไหม โอ้นิดเดียว ผมบอกเลยนะว่าถ้าโดนเนี่ยมีตุยอะ ดักตัวเลนเนาะจริงๆก็เป็นตัวเลนก็เป็นตัวหนึ่งนะที่แบบ หยิบมาได้ตอนเจอมวยกบนะอันนี้เป็น combo เลยตัวเลนเนี่ยสามารถหยิบมาได้ตอนเจอมวยกระกบเลยนะไม่ใช่มวยอย่างเดียวนะคือกระกบได้เลย คือตัวมันมี skill movement อะskill 2อะแบบ มันหนีได้ครับแต่ว่าต้องดูดีๆหน่อยถ้าใครตาไม่ตาถั่วก็ เรียบร้อยอยู่ดีนะ อาจจะต้องโฟกัสพื้นดูกบหน่อยครับ เหมือนแพนด้าไม่ใช่เหมือนตัวเลนขึ้นบนเลยรอดไปแล้ว
Has been defeated.
หลามเรา warp กลับไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
แต่น้องไซซีน่าจะไม่ถนัดคีล่าหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหโดนจู้ว่ะ โอ้ เดี๋ยวมีแข่งนะมีแข่งนะอย่าไปคงอย่าไปกลัว คือแบบยื้อรับ damage ให้เต็มที่เลย ให้แบบกาดดีๆแล้วค่อยใช้แช่แข็งนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Soon, you'll find out just how powerful my shots can be.
อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์บนนะกลางก็ให้เพื่อนเคลียร์ถ้าไม่มีใครไปเคลียร์เราก็เคลียร์บนเสร็จเราก็ไปเคลียร์กลางนะ ตรงนู้นเดือดวะ
Enemy double kill.
รีบเคลียร์เลยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Match, but when carrying out justice, I go off book. This is it!
ทีนี้ดึงให้ creep เข้าป้อมมานิดนึงนะ แล้วก็เคลียร์ไปเคลียร์เร็วบวกกับป้อมโดนยิงทีสองทีครับไม่เสียหายมาก
Lion.
เพราะว่าถ้าออกไปก็มีโอกาสโดนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชัวร์ว่ามันอยู่ไหนไง ก็เดฟไปก่อน เพราะว่าถ้าเสียเลือดเยอะเกินก็ไปเติมเลนก็ยากครับ ก็เน้นแบบ เดฟไปโอ๊ยตกใจ <laughs> กูขึ้นตัวเองไม่เลย แน่กดอันติไปแล้ว ไม่ใช่กดล้าง จะเอาไหมล่ะน้องพี่
Those
กลุ่ม
Have defeated an enemy.
สตรงสเต็ปมา กบทรงกบส้ม
รวมตัว
ที่มาแล้วน้องโอ้โห ไปดีกว่าเอาเหรอแต่ว่าเรามี3นี่ว่า รึม สวยโลน แล้วผมไม่โดนป้อมเฮ้ย
Double kill.
<laughs> จริงๆตานี้เนี่ยผมว่าเล่นอโพก็ดีนะแต่ผมเล่นแบบกันนี้เพราะผมไม่ได้ดูอะ ลืม
There's more to being a hero than just superpowers.
แต่เล่นได้หมดแหละครับคอมโบพวกกบอะแต่ว่าถ้าเป็นของอโพมันจะแรงกว่าไง เพราะว่ากบมัน เหมาะสำหรับตัว burst อยู่แล้ว ต้นไม้ตบช้าคือถ้าต้นไม้ตบเร็วกว่านี้อาจจะขัดผมได้นะ ยับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตรงๆเลย
If I didn't
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวัง Abyssal Dragon กำลัง
เดินเกาะต้นไม้
Slayer ให้ที
เกมนำเราต้องเล่นนะครับไอ้ท่าเนี่ย ไอ้ท่า passive ต่อยเนี่ยคือเกมนำต้องเล่นเลยแนะนำต่อยแรงนะการันตี
Find out just how
แบบโดนทีมีดุ้ง ของมันต้องใช้นะ
Power of the lion!
เพราะว่าถ้ามองไปในมุมของเกมตามมันเบาไง ใช้ไปไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงโดนอีก เขาไม่กลัวไงเขาเดินแบบหน้าชนอะไรเงี้ย เราดัน passive เข้าไปในระยะเขาแหกเลย เฮ้ยอเลนมันบ้าไอตัวนี้ อยู่ดีพุ่งเข้ามาเลย
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอเค ได้อยู่เดินตามกบไปเลยครับ late game ผมชอบย้ำบ่อยๆนะครับว่าถ้าเล่นกับกบเนี่ยจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับกดโซโล่ไปสุ่มเจอกบหรือกดมาด้วยกันหรือกด5กด3กด2กด1ก็ late game ก็ไปเล่นกับกบ ดีที่สุด เดินกับกบครับ ต้นกลางก็ไม่เท่าไหร่แล้วแต่เราจะเล่นนะต้นกลางอ๋อแต่ถ้าแนะนำจริงๆก็ต้นก็เล่นกับกบกลางนี่คือชิลเลยเราจะเล่นแบบไหนก็ได้ฟรีสไตล์นะครับจะเดินกับกบก็ได้หรือว่าจะเดินทำเกมของเราไปก่อนพอ late game เนี่ยจริงๆดีที่สุดเลยก็คือ เดินกับกบ ปิด damage ได้จะเป็นตัวถึกก็มีโอกาสโดนปิดเหมือนกันนะครับ ยิ่งเกมนำเนี่ยยิ่งต้องทำนะครับเกมตามก็ อันนี้ก็อยู่ที่บางเกมอะบางเกมก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเดินตามกบอะ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องพิจารณาเอานะครับจากประสบการณ์ของตัวเองเลยแบบนั้น เฮ้ยเฮ้ย โดนเซตหรอ น้องพี พี่ขอนะน้อง ถึงน้องจะเล่นตัวไม่ถนัดก็เถอะ แต่เหมือนน้องจะติด top 50ป่ะหรือว่า top 100เนี่ยละ ต้นสีไม่เก่งมากเลยนะน้องกดเร็วมากเลย กดแบบไหลปื๊ดไหลปื๊ดอะ โอเค ได้เหรียญทองว่ะ โอเคครับเจอกันครับฟูสองดาวรอคุณอยู่ ชวบชวบอิ่ม